ใครที่ใช้มือถือซัมซุงลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คดู ว่าเราตั้งค่าให้ลากหน้าจอลงแบบนี้ แล้วสามารถเข้าถึงศูนย์ควบคุมได้เลย โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอเลยนะคะ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผลอทำโทรศัพท์หล่นหายแล้วมิจฉาชีพเก็บได้ เขาสามารถเข้ามาควบคุมการทำงานในมือถือของเราได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอเลย สามารถเข้ามาทำการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต กดเปิด Airplane Mode หรือแม้กระทั่งกดปิดเครื่องมือถือของเราได้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับในคลิปนี้จะบอกวิธีการตั้งค่า ให้ทุกครั้งที่เข้าใช้งานศูนย์ควบคุม ต้องใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอก่อน หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำโทรศัพท์หล่นหายแล้วมีคนเก็บได้ เขาพยายามจะปิดมือถือเรานะคะ ระบบจะบังคับให้ทุกครั้งที่เวลาจะปิดมือถือ จะต้องใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอทุกครั้งนะคะ เพื่อที่เขาจะไม่สามารถปิดมือถือของเราได้ค่ะซึ่งวิธีการตั้งค่านะคะ ให้เรากดเปิดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองที่เขียนว่าการตั้งค่า จากนั้นนะคะให้เลื่อนหาคำว่าล็อกหน้าจอ กดตรงนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วให้ไปตรงคำว่าชนิดการล็อกหน้าจอตรงนี้ค่ะ ที่ขั้นตอนนี้ให้เราใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอที่ต้องการลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ตั้งรหัสผ่านเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านด้วยพินเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดย้อนออกจากหน้านี้แล้วเลื่อนมาดูหัวข้อนี้นะคะ ตรงคำว่าการตั้งค่าการล็อกเพื่อความปลอดภัย กดตรงนี้เลยค่ะ ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วกดเรียบร้อยค่ะ พอเข้ามาแล้วให้กดเปิดหัวข้อนี้นะคะ ที่เขียนว่าล็อกเครือข่ายและระบบความปลอดภัย ใครที่ถูกปิดอยู่นะคะ ให้เลื่อนเปิดแบบนี้ทั้ง2หัวข้อเลยนะคะ ทั้งหัวข้อนี้แล้วก็หัวข้อแสดงตัวเลือกล็อกดาวน์หัวข้อนี้นะคะ เลื่อนเปิดทั้ง2หัวข้อเลยค่ะหลังจากที่เปิดเรียบร้อยแล้วให้ปัดแอปนี้ทิ้งออกจากหน้าจอได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองปิดหน้าจอดูนะคะ ว่าถ้าเราเผลอทำโทรศัพท์หล่นหาย แล้วมีคนเก็บได้ พอเขาลากหน้าจอลงแบบนี้ เขาจะไม่สามารถเข้าไปใช้งานศูนย์ควบคุมของเราได้แล้วนะคะ เขาจะต้องทำการใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอก่อน นี่นะคะ หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเวลาลากหน้าจอลงนะคะ ไม่ว่าจะปิดสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าเปิด Airplane Mode ระบบจะบังคับให้ใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอทุกครั้งนะคะ ถ้าเขาจะปิดเครื่องมือถือของเรา ระบบก็จะบังคับให้เวลาที่ปิดเครื่องต้องใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอเหมือนกันค่ะ ใครที่ใช้งานมือถือ Samsung แล้วยังไม่ได้เปิดการใช้งาน 2 หัวข้อนี้นะคะ ให้เข้าไปทำการเปิดตั้งค่าแบบในคลิปได้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผลอทำโทรศัพท์หล่นหาย แล้วมีคนเก็บได้ เขาจะได้ไม่สามารถเข้าไปใช้งานศูนย์ควบคุม หรือว่าปิดมือถือของเรานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะมาปิดมือถือของเรา ระบบจะบังคับให้ต้องใส่รหัสผ่านก่อนปิดมือถือค่ะ